ไม่ใช่ผู้ดีตีนแดงตะแคงตีนเดิน ไม่ใช่ผู้ร้ายจอเงิน ต้องเดินเอียงคอ ก็มีความฝันวันวันที่ขนมห่อ
สุขาดี มีความสุข สวัสดีค่ะ พวกเราโรงเรียนบ้านห้วยล่วงสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาสุราษฎร์ธานีเขต สาม วันนี้จะพาไปดู สุขาดี มีความสุขตามนโยบาย ห้าสอมาดูกันเลยตามมา เข็ดล้างนะว่านี้ สอที่หนึ่ง สะอาด ห้องน้ำหญิง สะอาด ห้องน้ำชาย สะอาด
สอที่สองสะดวก ห้องน้ำของเรามีรองเท้าเอาไว้ใส่เพื่อความสะดวก
สะดวก
ที่สามสบาย ห้องน้ำโรงเรียนของเรา มีโถ เพียงพอต่อการใช้งาน
สบาย
สบาย สบาย
สี่ถูกสุขลักษณะ โรงเรียนของเรามีน้ำ มีมีอ่างล้างมือ มีเจลล้างมือ มีน้ำพอสำหรับในการใช้งาน ถูกสุขลักษณะ สอที่ห้าสวยงาม ห้องน้ำของโรงเรียนเรามีความสวยงาม สวยงาม
ก็ไอ้น่าฮักฮักฮักน้องก็เลยมักมักมักก็คนน่ารักที่หยุดใจไว้ยังไงก็คงไม่ได้
สุขาดี มีความสุข ขอบคุณค่ะ บ๊ายบาย